The day has come. The day has come. The day that I will get เอ็น พี ไฟ for Kama. วันนี้มันได้มาถึงแล้วครับ วันนี้ผมจะได้ เอ็น พี ห้า ของกามาจังผมจะให้คุณดูอะไรนี่นะครับ นี่ครับ เหลือแค่ เอ็น พี เดียว ผมก็จะเติมเต็มความรัก ที่มีให้กับกามาจังได้แล้ว มันดีจริงๆที่ผมไม่ต้องรอตู้การันตีนะครับ เพราะว่ามันก็ดีนะที่ Fate Go rerun แล้วก็เอา main interlude มาลงอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนค่ายมาเป็น Lasengle นะครับ ก็ดีนะ เอาอีเวนท์ที่แบบยากๆมาให้เราเล่นตอนว่างๆ ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างอีเวนต์แปดหมาเนี่ยสามอาทิตย์แล้วมั้งยังไม่ไปเลย บักคินคือใครครับ บักคินไม่รู้จัก
Don't give me hope.
โอ้ วงลุง เบื่อแล้วกามาจังครับ วันนี้ เอ็น พี ห้า ผมจะสอนความรักให้กับกามาจังเอง กามาจัง คิดว่าไงครับ ฮะ เดิมทีแล้วความรักคืออะไรเหรอคะ โอ้ เรื่องแบบนั้นอย่ามาถามฉันเลยค่ะ ฉันไม่ ฉันไม่แม้แต่จะคิดเลยค่ะ ฮะ ถ้าอยากรู้ละขนาดนั้นแล้วก็ คุณก็บอกฉันสิคะว่าความรักคืออะไร บอกกับฉันคนที่จมกับความสิ้นหวังแห่งความรัก บอกกับฉันสิคะว่าความรักคืออะไร อ้าวเปล่าไม่มีอะไรค่ะ ยังไงเถอะ ตอนนี้คุณอยู่ในตัวฉันแล้ว ฉันปล่อยคุณไปไหนแน่ ได้โปรดอย่าลืมเรื่องนั้นนะคะ มาสเตอร์ ได้เลยครับ ผมจะไม่ลืม แล้วผมจะสอนคำว่ารักให้กับกามาจังเองนะครับ กามเทพของผม กามเทพผู้ไม่มีหวังในความรัก มึงแต่งเรื่องยังไงเนี่ย ให้กามเทพไม่มีความรัก ให้กามเทพไม่ศรัทธาในความรัก ผมมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม เม็ดนะครับผมกับอีก สิบแปด ตั๋วก็เชื่อมั่นว่าน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะฮะ นี่ลำบากลำบนไปเก็บเพชรในโอโคคุมาเลยนะเนี่ย โหแบบเดินเขาวงกตกันมึนหัวเลย แทบอ้วกนะครับเมื่อวานเล่นทั้งวันกว่าจะจบ ก็ดีนะครับได้มา สี่สิบ เม็ดเลยพอประมาณนะ ผมจะให้สูตรตามเดิมนะครับผมคือการกดเข้าไปตรงนี้นะฮะ กดตรงไปหน้าทีมแล้วก็เข้ากาชา แล้วเราก็จะได้สมหวังกัน ก็มาดูกันนะครับว่ากับกามาจัง เอ็น พี ห้า กับปราวตี เอ็น พี ห้า เนี่ย ใครจะห้าก่อนกัน Loading ครับโหลดกลับมาจังใบแรกให้มันรู้เรื่องลุงไปเลย Assassin มา Assassin Assassin ช็อตช็อตช็อต โอ้ยทำไมไม่ตามคิวเนี่ยสไลดิตี้มาทำไมลูกต้องตามคิวสิ ตัวครบรอบตัวครบรอบปีใหม่คืออะไรผมไม่รู้จักแล้ว Assassin อีกแล้วสไลดิตี้อีกแล้วเธอจะมาขัดขวางความรักระหว่างเราหรืออย่างไร บอกว่ากามาจัง บี สี่นี่ผมได้ตอนเล่นใหม่ๆเลยนะก็ไม่รู้ว่าเกมมันทำมาเพื่อเป็นเอ่อหลุมดัก master หรืออย่างไรโอเคครับ ซี อี อิสตา สวยครับแต่ผมไม่นอกใจกามาจังก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับผม ซี นี้ผมปลดร้อยแล้วนะ มาครับเบิ้ลสองนี่แหละมีลุ้นมันต้องใช่เบิ้ลสองนี่แหละมีลุ้นผมเคยสร้างปาฏิหาริย์มาแล้วผมจะทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ค้างนานๆลุ้งเลยครับ มันต้องมีลุ้นใบนี้มันต้องมีอะไรบางอย่าง มันต้องมีอะไรบางอย่าง <laughs> เอ็น พี ซี ปราวตีถ้าจะมาเป็นปราวตีนะมาเป็นมาเป็นน้องกิโมโนคนนั้นจะดีกว่านะครับผม ไปอีกแล้ว loading ขอให้ใช่ขอให้โดนเถอะ ลุงช็อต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 โอ้ย ขอพรกับพระแม่หน่อย ขอกามาจัง เอ็น พี ห้า ครับ
戦力として頼られるのは初めてです。
เพื่อชดใช้บาปของเธอที่เธอจะทำร้าย กามาจังนะโอเคพระแม่ให้พรแล้วครับ ห้าสุดท้าย โหลดไหมโหลดตลอดอ่ะเฮ้ยเอ้ย มึงโหลดอะไรวะ แบบบางใบก็เปิดได้ไปแล้วไม่ต้องโหลด ลุง เห็นไหมมันโหลดตลอดเลยอ่ะ อ๋อ Assassin ทอง Assassin ทอง พ่อแม่
Mission completed.
พระแม่ พระแม่ โอ้ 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 อะไรกันนี่ เกลียดอะไร มักได้อย่างนั้น เกลียดแค่เธอละกัน ฉันคงได้หวัง ดังใจ พ่อแม่โอ้ คือในรอนะครับมันมีกามาเนี่ยไม่ถูกกันนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งปารวตีเนี่ยเคยขอให้กามายิงศรใส่ศิวะที่กำลังนั่งสมาธิโดยไม่สนภรรยาอย่างปารวตีอยู่ก็ยิงศรไปปิ้วทีนี้ศิวะโกรธก็ก็เลยลงโทษกามาจังด้วยการ ยิงบีมแผดเผากามาจังจนกลายเป็นร่างอวกาศนะครับผมแล้วก็กลายเป็นจอมมารไป ทำให้สองคนนี้เกลียดกันมากนะครับผมในเนื้อเรื่องโอโคคุ <sighs> เขาเกลียดกันเขาก็เรียกหากันจริงๆ โอ้ผมสมหวังแล้วครับ ผมสมหวังแล้ว กามาจัง เราสมหวังแล้วนะกับความรักของเรา
やっぱりあれだけ
ใช่ใช่ครับ
お互いに見て見ぬふりをした方がいい気がし
ความรักมันเจ็บปวดทรมานอย่างนี้แหละครับ
いえ、
แต่ไม่เป็นไรครับ
理由は私にもよくわかりませんけどね。
โอเคครับ เพื่อกามาจัง ถึงเจ็บปวดแค่ไหนผมก็จะทำครับ แม้ว่าผมจะไม่เหลือเซนควอดไว้ ครบรอบ เจ็ดปีเลยก็เถอะปีนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่ชวดครบรอบเจ็ดปีตัวละครใหม่นะครับผมต้องได้นะผมต้องได้ผมจะเติมด้วยเติมการันตีทั้งเติมเพชรธรรมดาด้วยเปิดครบรอบนะครับผมจะไม่ชวดเด็ดขาด ทุกคนเก็บภาพนี้ไว้ครับ นี่คือภาพความประทับใจนี่คือภาพความประทับใจครับ เก็บภาพนี้ไว้ เพื่อความรักของเรา เก็บภาพนี้ไว้ครับ ใครแคปแคปได้แคปเลยครับ ร่างสมบูรณ์ เออ พี ห้า finally ถามว่า เอ็น พี ห้า ก็ได้อะไรไหมก็ เอ็น พี สี่ ก็แรงสุดขั้วอยู่แล้วนะครับแต่ เอ็น พี ห้า ก็ จะแสดงถึงความรักที่เรามีให้แต่ตัวละครนั้นๆนะครับผม ลุ้นจนตัวโก่งแล้ววันนี้ ขอบคุณครับ แล้วมาเจอกันตอนครบรอบเจ็ดปีครับผมมาต้าเน่